เส้นพวงมาลัยนะครับ ก็อยู่ครบครับ จอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้รองรับกล้องรอบคันได้นะครับ เราแบ่งสองจอนะครับ เส้นพวงมาลัยนะครับ ก็อยู่ครบครับ โอเค เข้าเกียร์ถอยนะครับ เหมือนกันครับ กับการกดที่พวงมาลัยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม